ตอนนี้นะคะน้องใบเตยเป็นเป็น
Sorry นะ ใช่ บอกเลยว่ารีมิกซ์เจอกันสาว
หลอด เตยเป็นเตยจะทำพิธีกรให้พี่ออยดูหน่อยเพราะอยากดูพิธีกรเตย
อะไรนะพี่ออย
หนูไปสัมภาษณ์แต่ละคนให้พี่ออยดูหน่อยเพราะอยากเห็น
ได้เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์บนรถถ้าเพื่อนแบบ ยังไหวอยู่เนาะ อันนี้
เตยเราต้องโชว์พลัง
กำลังจะแบบ
เพื่อนกำลังหมดแรงเราต้องพึบขึ้นมา
ได้ หนูว่าไหวแต่ไม่รู้เพื่อนอ่ะ จะพร้อมให้สัมภาษณ์ไหม
เตย
สวัสดีเฮเลนาซาร่าได้
ไหวไหว
เอาไหวมาเลย
เดี๋ยวเดินมาเลย
จัดมาแล้ว
เดี๋ยววันนี้ขอเลือกละกันเนาะ
อย่าเลือกได้ไหมคะเป็นพิธีกร
โอ้โห ก็คือเหยียบกันสะบัดเลย
เลือก
เลอะสะบัดเลยเสื้อยืมผมมาด้วย
เหยียบเนาะเหยียบเนาะ
เป็นพิธีกรห้ามเลือกนะ
อ๋อ sorry นะ อยากอยากอยากจะให้ไปสัมภาษณ์ใครดีคะ ถ้าไม่หลับก็จะไปชวนคุย
ทุกคนเลย
แปดนาทีเองเนาะ
ใครพี่ออย
ทุกคน
ทุกคนเหรอ เดี๋ยวเจอเลย
มาคนขอคนแรกก็จะได้รีบหลับ
เอ้ยใครซื้อสเต็ปซิลให้หน่อยนะแฟนคลับที่น่ารัก
ยายเตยคือดีดอะไร ที่รักตรงเนี้ยไม่มีที่ให้เตยนั่งหรอมั้ง
มันนั่งในใจพี่บ้างล่ะ
โอ้มันนั่งไม่พอ
โอ้โหจะอ้วก
ทำไมอ่ะ
จะอ้วก พี่ออยบอกจะอ้วก
โอ๊ยเก็บของอยู่ แป๊บนึงค่ะ
จะไปคุยกับใครดีล่ะทีเนี้ย คุยกับเกม
คุย
เกมก็เก็บผ้าถุงอยู่ เออ นี่นะคะ
อ่ะคุยกับเกมเลยคุยกับเกม
เอาคุยกับเกมก่อน รอแป๊บนึงนะ
โซดานั่งไหนอ่ะ ว่าเป็นรูมเมทที่สุด
เกมเป็นรูมเมทพี่สุรักษ์เป็นยังไงบ้าง
ก็พี่สุรัก ดีค่ะ น่ารักค่ะ
ดี ถอดแมสแล้วก็แลบลิ้นเลยดีค่ะ น่ารักค่ะ ห้องรกมากเอางี้
ห้องรกมาก
ห้องรกมากที่ไปมาละ นี่ว่าห้องนี้รกแล้วนะ ห้องพี่รักก็คือ the best
เหรอ
best so dirty พาด้าเหรอพาด้าอยู่บัสอีกคัน
วันหลังไม่ต้องมากินยำนะจ๊ะ
อาคาดา
ถามว่าเขาเหงาเหรอ
ใช่ เขาเหงา sorry นะคือเขาอยู่อย่างนี้นะ คือพี่พาด้าเขาอยู่รถอีกคันเลยไม่
โอ้ยมานี่มึงเก็บของก่อนเนาะ
ไม่ไม่ไม่แต่ไร
ไปเก็บของก่อน
sorry นะ